นิทานไอดินกลิ่นบ้านนาเรื่อง แย่งผัวคืนจากเมียน้อย ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ เส้นทางดินสีแดง ทอดยาวตัดผ่านทุ่งอ้อยกว้างสุดลูกหูลูกตา หมอกบางคลอผิวน้ำ ที่ขังอยู่ตามร่องดิน เสียงไก่ขันแข่งกันอยู่รอบบ้านไม้ยกพื้นหลังเล็ก ที่ตั้งโดดเดี่ยวริมทางดิน ใต้ถุนบ้านเต็มไปด้วยของใช้เก่าๆ กระสอบปุ๋ย ถังน้ำและเคียวตัดอ้อย ที่แขวนเรียงอยู่บนขื่อไม้ สายชลตื่นตั้งแต่ฟ้ายังมืด เธอก่อไฟเล็กๆ ด้วยเศษกิ่งไม้ กลิ่นควันอ่อนๆ ลอยอบอวลใต้ถุน เธอหุงข้าว วางหมูแดดเดียวลงบนตะแกรงเหล็ก ให้เกรียมเล็กน้อย กลิ่นหอมกระจายไปทั่วลานหน้าบ้าน ข้าวหอมลูกสาววัยสิบขวบที่ยังใส่เสื้อนอนสีซีด เดินมานั่งหาวอดอยู่ข้างแม่ มือเล็กๆขยี้ตา แล้วมองไฟในเตาอย่างเพลินตา เมื่อข้าวเช้าหมดชาม สายชลจัดกล่องข้าวเล็ก ใส่ถุงผ้าให้ข้าวหอมเตรียมไปโรงเรียน จากนั้นเธอคว้าเคียวที่ลับคมจนวาวแล้วออกจากบ้าน เดินเท้าลัดเลาะทางดิน เข้าสู่ไร่อ้อยของเจ้าของที่ ที่เธอรับจ้างตัดให้ทุกวัน ดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่จากแนวต้นมะขามที่ปลายไร่ แสงสีทองอาบทับใบอ้อยหนาแน่น จนเกิดประกายระยิบ ลมอุ่นพัดใบอ้อยเสียดสีกันดังซ่า เหมือนเสียงคลื่น สายชลก้าวเข้าไปในความเขียวชอุ่มที่ปิดล้อมรอบตัว เธอเหวี่ยงเคียวลงตัดต้นอ้อยทีละต้นด้วยแรงทั้งหมดในแขน เหงื่อซึมเต็มหน้าผากตั้งแต่ยังไม่สาย อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน ใกล้ตลาดอำเภอ ณัฐวุฒิผัวของเธอเคยเป็นคนขยัน เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจ ออกจากบ้านแต่เช้ามืด ไปขนไม้ที่โกดัง แล้วรีบกลับมาช่วยสายชล ยกอ้อยขึ้นรถบรรทุกแต่พักหลังนี้เขากลับเปลี่ยนไป เขาหายจากบ้านบ่อยขึ้น กลับมาช่วงค่ำ ในสภาพแต่งตัวเนี้ยบ เสื้อรีดเรียบ และมีกลิ่นน้ำหอมจางๆ ติดตัวมาเสมอ ชาวบ้านหลายคนซุบซิบกันหน้าร้านชำว่า เห็นเขาไปคุยกับปริดา สาวปล่อยกู้ ที่เช่าบ้านอยู่หน้าทางเข้าไร่อ้อย ปริดาแต่งตัวฉูดฉาด ผิวขาวจัด เดินถือกระเป๋าหนังเงาวับทุกวัน และมักยืนพิงเสา เชิดหน้ามองใครต่อใคร อย่างดูแคลน เย็นวันนั้น หลังหอบอ้อยขึ้นรถจนไหลชา สายชลเดินกลับบ้าน พร้อมถุงขนมปังกรอบหนึ่งถุงเล็กให้ลูก เธอเห็นบ้านตัวเองตั้งอยู่เดี่ยวๆริมทางดิน สะท้อนแสงแดดเย็น เหมือนเงาทองที่กำลังหม่นลง ท้องฟ้าไกลๆ มีฝูงนกขมิ้นบินกลับรัง ข้าวหอมวิ่งออกมารับถุงขนม ด้วยตาเป็นประกาย ก่อนจะช่วยแม่ล้างเท้าที่โอ่งหน้าบ้าน สายชนมองลูกด้วยแววตาอ่อนโยน แต่ข้างในกลับหน่วงแน่น ภาพณัฐวุฒิที่หัวเราะคุยกับปาลิดาผุดขึ้นมาอีกครั้ง ความเย็นเฉียบไหลผ่านกลางอก เธอไม่รู้เลยว่า ครอบครัวที่เธอแบกไว้ทั้งชีวิตกำลังจะพังลงเมื่อไหร่ สายลมบ่ายพัดใบอ้อยเสียดสีกันดังซ่า ท้องฟ้าเปิดโล่ง จนแดดแผดเผาดิน ทางดินแดงหน้าทางเข้าไร่อ้อย เต็มไปด้วยฝุ่นที่ลอยคลุ้ง ทุกสายตาหยุดชะงักเมื่อเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากไกลๆ ณัฐวุฒิขี่มอเตอร์ไซคันเก่ามากับปาลิดา ผู้หญิงแต่งตัวจัด นั่งซ้อนท้ายแนบสนิท ผิวขาวจัด ตัดกับชุดเดรสสีแดงสด เธอหัวเราะคิกเสียงแหลม มือกอดเอวเขาแน่น เหมือนตั้งใจให้ใครๆเห็น สายชนยืนนิ่งอยู่ริมกองอ้อย มือที่ถือเคียวสั่นเล็กน้อย ดวงตาแข็งกร้าวจนคนงานข้างๆ ไม่กล้าเอ่ยคำใด ความเงียบกดทับ เหมือนมีใครหยุดลมหายใจทั้งไร่ เย็นวันนั้น สายชนไปซื้อของที่ร้านชำ กลางหมู่บ้าน คนกลุ่มเล็กๆ นั่งล้อมวงพัดตัวเองอยู่หน้าร้าน เสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีที่เธอเดินเข้าไป เห็นเมื่อคืนไหมปาลิดาซ้อนท้ายณัฐวุฒิกลับมาด้วยกัน ผัวเขาไม่กลัวบาปหรือไง เออ เมียเขากำลังแบกอ้อยแทบตาย แต่ผัวหัวเราะกับคนอื่นน่าชื่น สายชนวางเหรียญบนโต๊ะไม้เก่า โดยไม่พูดอะไร เธอหิ้วถุงเกลือเดินออกจากร้าน ใบหน้าสงบนิ่งแต่ดวงตาลุกวาบเหมือนไฟ ค่ำลง บ้านเช่าของปาลิดา สว่างวาบอยู่หน้าทางเข้าไร่อ้อยกลิ่นน้ำหอมฉุนลอยออกมาจากในบ้าน เสียงเพลงเปิดคลอเบาๆ ประตูบ้านเปิดอ้า ปาลิดาในชุดเดรสสั้น ยืนพิงกรอบประตู สายตาเย้ยหยัน สายชนหยุดยืนบนบันได เสียงเธอแข็งกร้าว ฉันจะพูดแค่ครั้งเดียว เลิกยุ่งกับผัวฉันซะ ปาลิดาหัวเราะหยัน เธอมั่นใจเหลือเกินนะว่าเขายังอยากอยู่กับผู้หญิงเฉาๆอย่างเธอ สายชนจ้องตาไม่กระพริบ เสียงของเธอหนักแน่น เขาอาจหลงทาง แต่ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้คนอย่างเธอมาเหยียบหัวครอบครัวฉันเด็ดขาด ปาลิดาส่ายหน้า เชิดคางขึ้น เอาสิ ถ้าแน่พอก็ลองแย่งเขากลับไปให้ได้ สายชนหมุนตัวกลับเดินลงบันไดโดยไม่หันหลัง หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึก ดวงตาที่เคยหม่นกลับสว่างวาบด้วยไฟที่เริ่มลุกขึ้นอีกครั้ง คืนนั้นใต้แสงไฟที่ส่องสลัวใต้ถุนบ้านไม้ ข้าวหอมหลับสนิทอยู่บนเสื่อเก่า สายชนนั่งมองลูกด้วยสายตาแน่วแน่ เธอกระซิบกับตัวเองเบาๆ ฉันจะไม่ยอมเสียครอบครัวให้ใครอีก ยามเช้า หมอกจางลอยเหนือไร่อ้อยสีเขียวเข้ม เสียงใบอ้อยเสียดสีกัน ตามแรงลมดังแผ่วเบา สายชนก้มตัดอ้อยทีละต้น อย่างมีจังหวะมือที่เคยสั่นด้วยความอ่อนแรงกลับมั่นคงขึ้น ความแค้นที่เคยอึดอัดเริ่มกลายเป็นแรงผลักดัน ให้เธอเหวี่ยงเคียวได้เร็วกว่าเดิม คนงานหญิงชายหลายคนที่เคยทำงานแยกกันเป็นหย่อมๆ หันมามองเธอด้วยสายตาแปลกไป พวกเขาเริ่มลือกันว่าสายชนกำลังคิดจะรวมทีมตัดอ้อย ส่งตรงให้โรงงานน้ำตาล โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง สายชนหยุดพักใต้ต้นมะขามใหญ่ริมไร่ เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลัง เธอหันไปเรียกนวล คนงานหญิงวัยสี่สิบที่ยืนพักอยู่ข้างๆ นวล ถ้าเรารวมกลุ่มกันตัดอ้อยขายเอง เราจะได้ราคาดีกว่าครึ่ง นวลชะงักแล้วหัวเราะสั้นๆ ใครจะกล้าสู้กับพวกพ่อค้าคนกลาง เขาผูกขาดมานานแล้ว สายชนยิ้มมุมปาก ดวงตาเป็นประกาย ถ้าไม่เริ่มจากใครสักคน มันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนเลย นวลนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนพยักหน้าเบาๆ เย็นวันเดียวกัน หลังคนงานทยอยกลับบ้าน สายชนลากรถเข็นเปล่าไปตามทางดิน ข้าวหอมวิ่งมารับด้วยรอยยิ้ม เธอยื่นกล่องนมให้ลูก แล้วนั่งลงใต้ถุนบ้าน ขณะปลดผ้าคลุมศีรษะออก เธอได้ยินเสียงรถเครื่องดังขึ้นจากทางถนน ณัฐวุฒิกลับมาพร้อมเสื้อเชิ้ตใหม่เอี่ยม ผมหวีเรียบแปลกตา เขาวางถุงของกินลงบนโต๊ะไม้ แล้วพูดเสียงราบ ฉันซื้อของฝากมาให้ลูก ข้าวหอมตาเป็นประกาย วิ่งไปเปิดถุงเจอขนมและดินสอสี เธอยิ้มกว้างจนแก้มแดง สายชนมองภาพนั้นอย่างเงียบๆ แต่ในอกปั่นป่วน ความอ่อนโยนที่เคยคุ้นจากเขาเริ่มปะปนกับกลิ่นน้ำหอมที่ติดมาเหมือนเดิม คืนนั้น สายชนก่อไฟเล็กๆหน้าใต้ถุน กลิ่นควันลอยคลอไปกับเสียงจักจั่น เธอหยิบกระดาษสมุดเก่ามาจดชื่อคนงานที่ไว้ใจได้ นวล พง ทอง เธอขีดเส้นใต้ด้วยมือหนักแน่น อีกด้านหนึ่ง ในบ้านเช่าหน้าทางไร่อ้อย ปาลิดายืนหน้ากระจกหวีผมยาวสลวย เสียงณัฐวุฒิดังลอดจากหลังบ้าน เขาคุยโทรศัพท์กับใครสักคน เสียงแผ่วแต่สายชนที่บังเอิญผ่านมาได้ยินชัด ฉันไม่รู้สิ ใจก็ยังคิดถึงบ้านอยู่บ้าง สายชนหยุดฝีเท้า หัวใจสั่นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความเสียใจเหมือนก่อน เธอยิ้มบางๆ กับตัวเองในเงามืด พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มลุกขึ้นสู้ แดดยามสายสาดลงบนทุ่งอ้อยเป็นประกายระยิบ ทางดินแดงที่เคยว่างเปล่า เต็มไปด้วยคนงานสิบชีวิตที่สายชนชวนมาประชุมกัน ใต้ต้นมะขามใหญ่ข้างไร่ เธอยืนบนก้อนหินก้อนใหญ่ ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่สายตาเปล่งประกาย ทุกปีเราตัดอ้อยให้พ่อค้าคนกลาง เขาหักราคาจนแทบไม่เหลืออะไร ปีนี้เราลองส่งเอง เราจะได้เงินเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่ง เสียงฮือฮาดังขึ้น หลายคนมองหน้ากันอย่างลังเล พงษ์ชายร่างใหญ่ยกมือถามเสียงดัง ถ้าเขาไม่รับละเขามีเส้นใหญ่ เราไม่มีใครหนุนหลังเลยนะสายชน สายชนยืนนิ่งครู่หนึ่งก่อนพูดหนักแน่น ไม่มีใครหนุนหลังเราหรอก นอกจากเรากันเอง ถ้าเรายังยอมจนไปเรื่อยๆ ลูกหลานเราก็จะต้องจนเหมือนเรา คำพูดนั้นทำให้กลุ่มคนเงียบลงชั่วครู่ ก่อนเสียงนวลดังขึ้น ฉันเอาด้วย ทองยกมือตาม ฉันก็เอาด้วย ทีละคนเริ่มพยักหน้า สายชนก้มศีรษะขอบคุณ สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น บ่ายวันเดียวกัน เธอใส่ผ้าคลุมศีรษะเก่าๆ ขี่จักรยานคันซีด ไปที่โรงงานน้ำตาลใหญ่ปลายอำเภอ กลิ่นหวานไม่ลอยคลุ้ง ตั้งแต่ยังไม่ถึงประตู เธอหยุดรถหน้าสำนักงานไม้สองชั้น แล้วเดินเข้าไปอย่างไม่ลังเล เจ้าหน้าที่ชายวัยกลางคน เงยหน้าขึ้นจากเอกสาร เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ ฉันชื่อสายชน มีคนงานพร้อมอ้อยกว่าสิบตัน ถ้าโรงงานรับตรง เราพร้อมส่งให้ทันที เขาชะงักเล็กน้อย แล้วพยักหน้า บอกให้เธอทิ้งชื่อไว้ และจะติดต่อกลับ ขากลับลมเย็น พัดผมที่หลุดจากผ้าคลุมของสายชนปลิวไหว เธอปั่นจักรยานกลับบ้านไม้กลางแดดอ่อน ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยแสง เย็นนั้นหน้าบ้านเช่าของปาลิดา ณัฐวุฒินั่งซ่อมรองเท้าอยู่หน้าบันได ปาลิดาในชุดรัดรูปยืนกอดอก สีหน้าไม่พอใจ ฉันได้ยินว่าสายชนรวบคนงานจะตัดอ้อยขายเอง เธอคิดว่าเธอจะทำได้หรือไง ณัฐวุฒิอ้ำอึ้ง เธอเก่ง เธอเอาจริง ฉันรู้จักเธอดี ปาลิดาหน้าตึง เธอควรตัดใจจากบ้านเก่าได้แล้ว ฉันไม่ชอบเห็นสายตาเธอที่ยังอ่อนกับเขา ณัฐวุฒิไม่ตอบ เขาก้มหน้าซ่อมรองเท้าต่อเงียบๆ แต่แววตาที่เคยมุ่งมั่น กลับสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด คืนนั้น สายชลนั่งข้างข้าวหอม ใต้แสงไฟ ลูกสาวหลับไปแล้ว เสียงจักจั่นดังระงมรอบบ้าน สายชลลูบผมลูกเบาๆ ดวงตาแน่วแน่ อีกไม่นาน แม่จะเอาผัวกลับมาให้ลูกเอง ยามสาย กลิ่นหวานไม่ของอ้อย ลอยมากับลมที่พัดผ่านทุ่ง เสียงเครื่องยนต์ดังจากปลายทางดิน จักรยานคันซีดของสายชล แล่นมาหยุดหน้ากลุ่มคนงาน ที่กำลังพักใต้ต้นมะขามใหญ่ เธอยกกระดาษขึ้นสูง ดวงตาเป็นประกาย โรงงานรับเราแล้ว เขาจะส่งรถมาชั่ง ที่ไร่สัปดาห์หน้า เสียงฮือดังขึ้นทันที หลายคนลุกยืนด้วยแววตาตื่นเต้น นวลยิ้มกว้างจนตาหยี พงตบไหล่สายชลแรงๆ เอ็งนี่กล้ากว่าผู้ชายทั้งหมู่บ้าน สายชลหัวเราะเบาๆ แต่ในใจเต้นแรง ความเหนื่อยที่เคยทับอยู่บนบ่าหายไปเหมือนลมพัด แต่บ่ายวันเดียวกัน กลุ่มพ่อค้าคนกลาง สี่ห้าคนมาปรากฏตัวที่หน้าทางเข้าไร่ รถกระบะจอดเรียงกันเป็นแถว ฝุ่นแดงฟุ้งคลุ้ง ชายวัยกลาง คนที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเฮียสิน เดินเข้ามาหยุดตรงหน้าสายชล ใบหน้าเรียบเย็น ได้ข่าวว่าจะตัดอ้อยส่งเองเธอคิดว่าคนอย่างเธอจะทำได้เหรอ สายชลยืดตัวตรง เสียงเรียบแต่ชัด ฉันไม่คิด ฉันทำแล้ว เฮียสินหัวเราะหยัน ถ้าเธอไม่ขายให้พวกฉัน ก็อย่าหวังจะขายได้อีกในแถวนี้ สายชลไม่ตอบ เธอหันหลังไปยกเคียวตัดอ้อยต่อ เหมือนไม่ได้ยิน คนงานที่ยืนมองอยู่หลายคน เริ่มขยับมาชิดข้างเธอโดยไม่ต้องสั่งเย็นวันนั้นที่บ้านเช่าปาลิดา อากาศในห้องอึดอัดเหมือนจะระเบิด ปาลิดาโยนกระเป๋าหนังลงบนโต๊ะดังปัง ใบหน้าแดงก่ำด้วยโทสะ สายชล มันจะไม่หยุดแค่เอาผัวคืนแล้ว ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นคนใหญ่คนโต เธอไม่กลัวหรือไง ณัฐวุฒิชะงัก เขาไม่ตอบ เขาเพียงนั่งนิ่ง ดวงตาหม่นลง ปาลิดาจ้องเขา หรือว่าเธอเริ่มอยากกลับไปณัฐวุฒิหลบสายตาพูดเสียงแผ่วฉันแค่ยังเป็นห่วงลูกคำพูดนั้นทำให้ปาลิดาเม้มปากแน่น หัวใจเธอเหมือนถูกข่วนจนแสบคืนนั้นสายชลนั่งเรียงมัดอ้อยข้างข้าวหอมที่กำลังทำการบ้านเธอมองลูกสาวที่ตั้งใจเขียนตัวหนังสือดวงตาเธอแน่วแน่ไม่ว่าจะต้องเจ็บแค่ไหน ฉันจะเอาครอบครัวเราคืนมาให้ได้ เช้าวันถัดมาฟ้าสีครามสดใสลมอ่อนพัดใบอ้อยเอ็นเป็นระลอกกลิ่นหวานของน้ำอ้อยสดคลุ้งทั่วไร่รถบรรทุกใหญ่ของโรงงานน้ำตาลแล่นฝ่าฝุ่นแดงเข้ามาจอดกลางไร่ คนงานที่สายชลรวมตัวไว้ช่วยกันยกมัดอ้อยขึ้นรถเสียงหัวเราะและเสียงให้กำลังใจดังก้องสายชลยืนบนคันดินริมไร่เหงื่อไหลเต็มขมับแต่ใบหน้าสว่างวาบด้วยรอยยิ้ม เธอเฝ้าดูมัดอ้อยที่ตัวเองตัดขึ้นรถทีละกองเหมือนดูความหวังไหลออกจากมือแล้วลอยขึ้นฟ้าแต่ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์กระบะดังขึ้นจากทางดินรถของเฮียสินและพรรคพวกพ่อค้าคนกลางห้าหกคนแล่นมาจอดกีดหน้ารถโรงงาน ฝุ่นแดงคลุ้งไปทั่วเฮียสินก้าวลงจากรถใบหน้าเรียบเย็นเหมือนเหล็กแข็งคิดจะหักหน้าพวกฉันกลางหมู่บ้านเหรอสายชล สายชลยืดตัวตรงมือกำเคียวแน่นฉันแค่หยุดยอมให้ใครเหยียบหัวพรรคพวกของเฮียสินหัวเราะหยันบางคนก้าวเข้ามาใกล้เหมือนจะข่ม ทันใดนั้นนวลพงและทองก้าวออกมายืนข้างสายชลพร้อมกันพงตะโกนเสียงดัง นี่ไม่ใช่ยุคที่ใครจะขู่ใครแล้วเฮียพวกเราจะขายของเราเองใครแตะต้องก็เจอดี เฮียสินจ้องหน้าอยู่นานก่อนกระแทกเท้าหันกลับขึ้นรถเสียงเครื่องยนต์คำรามลั่นขณะรถฝ่าฝุ่นหายไปสายชลยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางลมที่พัดใบอ้อยดังซ่าใจเธอเต้นแรง แต่มั่นคงกว่าครั้งไหนอีกด้านหนึ่งที่บ้านเช่าปาลิดา กลิ่นน้ำหอมฉุนอบอวลในอากาศปาลิดาสวมชุดนอนผ้าบางสีอ่อน นั่งไขว่ห้างบนโซฟาดวงตาแวววาวด้วยแผนที่คิดไว้เธอลูบหน้าท้องช้าๆก่อนมองณัฐวุฒิที่นั่งเงียบอยู่มุมห้องด้วยรอยยิ้มมุมปากวุฒิถ้าฉันท้อง เธอจะทิ้งฉันไหมณัฐวุฒิชะงักเงยหน้ามองตาโต ปากอ้าจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมาปาลิดาลุกขึ้น เดินเข้าไปหายกมือแตะไหล่เขาเบาๆถ้าเธอกลับไปหาเมียเก่าเธอจะทิ้งลูกของเธอไว้กับฉันคนเดียวงั้นเหรอณัฐวุฒิหลบสายตาสีหน้าเขาเครียดจัด ใจที่เคยสั่นไหวด้วยความคิดถึงบ้านเริ่มสับสนหนักกว่าเดิมคืนนั้นสายชลนั่งซ่อมเสื้อให้ข้าวหอมใต้แสงไฟสลัวกลิ่นดินเปียกหลังฝนพรำลอยอ้อยอิ่งเธอเย็บไปเงียบๆในใจกลับปะทุด้วยเพลิงโกรธ ที่พร้อมเผาทุกอย่างที่ขวางทางใครจะใช้เล่ห์กลแค่ไหนฉันก็จะเอาผัวคืนมาให้ลูกให้ได้ ยามบ่ายลมร้อนพัดใบอ้อยไหวระริกแสงแดดกระทบหยดเหงื่อบนหน้าผากสายชลจนเป็นประกายเธอยืนจดรายชื่อคนงานที่พร้อมจะตัดอ้อยรอบสองเสียงหัวเราะและพูดคุยรอบตัวเต็มไปด้วยพลังที่ไม่เคยมีมาก่อน ขณะเธอกำลังมัดอ้อยนวลรีบเดินมาหาสีหน้าตื่นตระหนกสายชลได้ยินข่าวไหมปาลิดาบอกกับคนทั้งร้านชำว่าเธอกำลังท้องกับณัฐวุฒิ มือสายชลชะงักทันทีเคียวหลุดตกกระแทกดินเธอเงยหน้าช้าๆดวงตาวาวขึ้นเหมือนคมมีดนวลพูดต่อ เสียงเบาเหมือนกลัวคำตัวเองฉันไม่เชื่อหรอกแต่คนในตลาดเริ่มซุบซิบกันแล้วสายชลสูดลมหายใจลึกเธอพูดเสียงต่ำแต่หนักแน่นฉันจะพิสูจน์ให้คนทั้งหมู่บ้านรู้ว่าใครกันแน่ที่โกหกตกเย็นฟ้าสีส้มไร้เส้นขอบทุ่งอ้อย เธอเดินกลับบ้านไม้ของตัวเอง พร้อมข้าวหอมที่วิ่งเล่นข้างทางทันทีที่ถึงบ้านเธอเห็นณัฐวุฒินั่งอยู่บนบันไดไม้หน้าตาเครียดจัดเหมือนคนแบกหินไว้บนอกเขาเงยหน้ามองเธอช้าๆเหมือนกลัวคำตอบสายชลฉันไม่รู้จะทำยังไงปาลิดาบอกว่าเธอท้องข้าวหอมที่กำลังเปิดถุงขนมชะงักเงยหน้าดวงตากลมโตเต็มไปด้วยคำถาม สายชลขยับเข้าไปใกล้พูดเสียงราบเรียบแต่แฝงแหลมคมถ้าเธอท้องจริงเธอก็คงไม่ต้องคอยพูดอวดคนทั้งตลาด เพื่อรั้งผู้ชายไว้หรอกณัฐวุฒิสะอึก เธอรู้เหรอสายชลจ้องตาเขาแน่นเธอไม่รู้หรอกแต่เธอจะไม่ยอมให้ใครใช้คำว่าลูกมาล่ามคนที่ไม่กล้ากลับบ้านคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกณัฐวุฒิ เขาก้มหน้าลงช้าๆมือสั่นเล็กน้อยข้าวหอมเดินเข้ามากอดเอวสายชลแน่นดวงตาเด็กหญิงสั่นระริกคืนนั้นสายชลนั่งข้างลูก ลมเย็นพัดผ้าห่มเก่าไหวเบาๆ เธอลูบหัวลูกช้าๆ ดวงตาแน่วแน่ ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครขโมยพ่อของลูกไปด้วยคำโกหก เช้าวันถัดมา ทุ่งอ้อยชื้นน้ำค้างระยิบระยับ ลมอ่อนพัดกลิ่นใบอ้อยสดหอมฟุ้ง สายชนก้าวลุยร่องดิน พร้อมสมุดบันทึกเล่มเล็กในมือ เธอจดทุกต้นอ้อยที่ตัด ทุกคนงานที่มาช่วยอย่างละเอียด เมื่อคนงานพัก เธอลากนวลมานั่งใต้ต้นมะขามใหญ่ พูดเสียงต่ำ นวล ฉันจะพิสูจน์ให้คนทั้งตลาดรู้ว่าปาลิดาโกหก นวลเลิกคิ้วสูง เธอจะทำยังไง สายชนยิ้มบางๆ ดวงตาเป็นประกาย ฉันมีเพื่อนเป็นพยาบาลที่สถานีอนามัย ถ้าใครตั้งท้องจริง ต้องมีชื่อเข้าระบบ เธอไม่มีทางปิดได้ บ่ายวันเดียวกัน สายชนปั่นจักรยาน ไปที่สถานีอนามัยเล็กๆ ริมถนนลูกรัง พยาบาลสาววัยกลางคน เปิดแฟ้มทะเบียนคนไข้ให้ดูอย่างเงียบๆ ชื่อปาลิดาไม่มีอยู่ในนั้นเลยแม้แต่เงา สายชนขอบคุณ แล้วปั่นจักรยานกลับบ้าน ใจเธอเต้นแรงด้วยไฟที่เริ่มปะทุอีกด้านหนึ่ง ปาลิดานั่งจิบเครื่องดื่มในร้านกาแฟเล็กหน้าตลาด ผิวขาวจัดในชุดเดรส ดึงสายตาทุกคน เธอพูดเสียงดังกับแม่ค้าข้างโต๊ะ อีกไม่นาน ฉันคงต้องหาของขมไว้กิน เดี๋ยวลูกฉันไม่แข็งแรง แม่ค้ามองหน้ากันเงียบๆ แล้วแอบยิ้มเยาะ คนเริ่มซุบซิบว่าไม่เคยเห็นเธอไปหาหมอ ไม่เคยมีอาการแพ้ท้องแม้แต่น้อย เย็นวันนั้นณัฐวุฒิกลับบ้านเช่าด้วยใบหน้าหนักอึ้ง ปาลิดาเดินมาหา ยิ้มหวานเกินจริง วุฒิ วันนี้อย่าไปที่ไร่นะ อยู่กับฉันดีกว่า ณัฐวุฒิขยับถอยเล็กน้อย เสียงเขาเบาแต่แข็ง ฉันต้องไปดูข้าวหอม คำพูดนั้นเหมือนค้อนฟาดกลางใจปาลิดา เธอยืนนิ่ง ดวงตาวาวโรจน์แต่ฝืนยิ้ม คืนนั้น สายชนจัดเรียงเอกสารใบตอบรับจากโรงงานน้ำตาล และสมุดบันทึกลงในกระเป๋าผ้า เธอมองกองอ้อย ที่กองอยู่หน้าบ้านไม้ยกพื้น ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ แต่สายตาแน่วแน่ พรุ่งนี้ทุกคนจะได้รู้ว่าใครพูดโกหก แดดยามบ่ายสาดลงบนลานกิจกรรมวัดประจำหมู่บ้าน จนพื้นดินร้อนระอุใต้ต้นโพใหญ่ เสียงลำโพงงานบุญยังเปิดคลอเบาๆ ชาวบ้านหลายสิบคน ยืนมุงเป็นวงกว้าง สายชนยืนกลางลานใบหน้าเรียบสงบแต่ดวงตาแข็งราวเหล็กในมือเธอถือเอกสารจากโรงงานน้ำตาลและสำเนาบันทึกจากสถานีอนามัยข้างเธอมีนวลพงและทองยืนเรียงกันเหมือนกำแพง ปาลิดาก้าวเข้ามาท่ามกลางเสียงซุบซิบผิวขาวจัดในชุดรัดรูปสีสดตาเชิดหยิ่งเสียงเธอดังลั่นเธอคิดว่าเอากองอ้อยมากองให้โรงงานจะทำให้ผัวกลับไปรักเธอเหรอสายชนผู้ชายไม่อยากได้ผู้หญิงเฉาเฉาหรอกสายชนยิ้มบางๆดวงตาวาวขึ้นฉันไม่ได้เอาอ้อยมาซื้อใจใคร แต่ฉันเอาความจริงมาเปิดตาคนทั้งหมู่บ้านเธอชูใบตอบรับจากโรงงานสูงขึ้นเสียงฮือดังรอบวงนี่คือหลักฐานว่าเราส่งอ้อยล็อตแรกสำเร็จแล้วและนี่คือรายงานจากสถานีอนามัย ไม่มีชื่อเธอในทะเบียนคนไข้เลยแม้แต่บรรทัดเดียวปาลิดาชะงักไปเหมือนถูกตบกลางลานเสียงซุบซิบดังขึ้นรอบตัวบางคนหัวเราะหยันบางคนส่ายหน้า สายชนก้าวเข้าไปใกล้ดวงตาจ้องลึกเธอใช้แค่คำสั้นๆแต่คมเหมือนมีดอย่าใช้คำว่าลูกมาหลอกคนที่ไม่กล้ากลับบ้าน ปาลิดาหน้าซีดลงทันตาเธออ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกมาณัฐวุฒิที่ยืนด้านหลังเธอเดินออกมาข้างหน้าสีหน้าเหมือนคนเพิ่งตื่นจากฝันร้ายพอได้แล้วปาลิดา ปาลิดาหันขวับดวงตาเบิกกว้างแต่วุฒิไม่มองเธอเขาหันไปหาสายชนน้ำตาคลอเต็มขอบตา ฉันขอโทษเสียงเขาสั่นเหมือนแตกละเอียดลานทั้งลานเงียบกริบจนได้ยินเสียงใบโพไหวเบาๆสายชนยืนนิ่งไม่ตอบดวงตายังแข็งเหมือนเดิม เธอเพียงหันหลังเดินออกจากลานไปอย่างช้าๆแสงแดดยามเย็นทอดตามเงาของเธอไปไกลจนสุดทางดิน เช้าวันถัดมาหมอกบางคลออยู่เหนือทุ่งอ้อยที่กว้างสุดสายตาลมอ่อนพัดกลิ่นดินเปียกชื่นใจสายชนยืนหน้าบ้านไม้ยกพื้นของตัวเองใบหน้าเปื้อนเหงื่อจากการขนมัดอ้อยขึ้นรถบรรทุก เสียงหัวเราะของคนงานที่ช่วยกันดังคลอรอบตัวข้าวหอมวิ่งลงบันไดมาหยุดตรงหน้าเธอมือเล็กๆยื่นดินสอสีให้แม่ดูภาพวาดครอบครัวสามคนที่เด็กหญิงวาดเต็มกระดาษทำให้สายชนชะงักใจสั่นวูบ เสียงเครื่องยนต์ดังจากปลายทางดินทุกสายตาหันไปณัฐวุฒิขี่มอเตอร์ไซค์เก่ามาช้าๆเขาสวมเสื้อเชิ้ตซีดผมยุ่งเล็กน้อยเหมือนคนไม่ได้หลับ ใบหน้าหม่นแต่ดวงตาแน่วแน่เขาหยุดรถหน้าบ้านเดินเข้ามาหาสายชนช้าๆแล้วคุกเข่าลงตรงพื้นดินแข็งๆสายชนฉันผิดเอง ฉันทิ้งครอบครัวที่รักฉันที่สุด ไปหาคนที่ไม่รักอะไรเลย นอกจากตัวเอง ฉันไม่ขอโทษเพราะอยากได้อภัย แต่เพราะฉันอยากเป็นพ่อที่ลูกภูมิใจอีกครั้ง ข้าวหอมที่ยืนข้างแม่เงยหน้ามองพ่อ ดวงตากลมใสสั่นระริก สายชนนิ่งไปนาน เสียงคนงานที่มุงดูรอบบ้าน เงียบสนิทจนได้ยินเสียงใบอ้อยเสียดสีกันเบาๆ สุดท้ายเธอสูดลมหายใจลึก แล้วพูดเสียงเรียบแต่หนักแน่น ถ้าพี่จะกลับมา พี่ต้องเริ่มใหม่ ต้องไม่โกหก ไม่หายไป ไม่ทำให้ลูกเจ็บอีก ครอบครัวนี้จะยืนได้ ก็ต่อเมื่อพี่ยืนเคียงข้าง ไม่ใช่ยืนข้างใครอีกคน ณัฐวุฒิก้มศีรษะ น้ำตาหยดลงดิน เขาพูดเสียงแผ่ว ขอบใจที่ยังให้โอกาสคนอย่างฉัน สายชนไม่พูดอะไร เธอเพียงวางมือบนศีรษะข้าวหอม แล้วหันหลังเดินเข้าบ้าน ณัฐวุฒิลุกขึ้นยืน เดินตามสองแม่ลูกเข้าไปใต้ถุนบ้าน ที่สว่างด้วยแสงแดดยามสาย เสียงใบอ้อยที่พัดเสียดสีกันรอบไร่ ดังคล้ายคำยินดี และในบ้านไม้ยกพื้นกลางทางดิน ครอบครัวที่เกือบพัง กลับเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้ใครมาทำลายครอบครัวที่เราสร้างมาด้วยกัน การหลงผิดเพียงความสุขชั่วคราวอาจทำให้เสียครอบครัวไปจริงๆ การที่เมียลุกขึ้นสู้อีกครั้งเพื่อปกป้องครอบครัวและลูกไม่ใช่คนโง่เสมอไป แต่ต้องการให้ครอบครัวกลับมายืนหยัดด้วยกันอีกครั้ง เพื่อปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาดในอดีตและเริ่มต้นใหม่ให้ดีกว่าเดิม